สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่ามาคุย
สวัสดีค่ะ อืม
วันนี้คุณบิวเปลี่ยนไป
ใช่
<laughs> ใช่เพราะว่า
กลับมาแล้ว
พี่บิวเขาติดภารกิจนิดนึงซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนว่าช่วงอาทิตย์หน้าก็อาจจะเจอเป็นน้องฝงและ
อืม ใช่
น้องปอน
ใช่แล้ว
ก็อาจจะเจอสองคนนี้มากขึ้นเพราะว่าช่วงนี้เราเขาเรียกว่าอะไรมีนโยบายใน
คนเดิ ม
การ work from home
Work from home สลับกันเข้าเนาะอืมอืม
เพื่อว่าเขาเรียกว่าไงล่ะลดการแพร่ระบาดของโอไมครอน
ใช
ซึ่งตอนนี้มัน่ก็ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะเอาจริงๆมันยังไม่หมดไป
อืม แต่ต้องบอกก่อนว่าPPNews ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาของๆเลยยังอยู่แต่แค่
อืม อือฮึ ยังอยู่
ไปทำในส่วนข้างหลังไม่ได้บอกพี่แม่แล้ว
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็มีรายการใหม่ด้วยแหละที่น้องโฟโฟเขาเป็น
ใช่อ๋อใช่ใช่ผมก็จะไป
ก็คือ
ลงอยู่ตรงรายการนั้นรายการเดียวเออ
ร่วมกันทำนั่นแหละก็ติดตามมาได้เสียงสะท้อนทุกวันเสาร์ตอน
ใช่เสียงสัตว์
5 โมง
ใช่
รายการดีๆที่อยากให้ดูกันจริงๆเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอาผลกระทบต่างๆของเศรษฐกิจหลายๆอย่าง
เออ ใช่ แล้วก็ เออแล้วก็เอากระแสตรงสัปดาห์นั้นๆมาทำด้วยเออ
มาคุย มาเขาเรียกว่าไงล่ะขยี้ให้ลึกถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆว่ามันเป็นอย่างไร
เออ เออ ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยกับเสียงสะท้อน
เอาวันนี้พี่แป๊ก มีเรื่องอะไร
วันนี้ผมก็เช่นเคยมีเรื่องมาเล่ามีเรื่องมาเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับใน
มาเล่าซะ มาเล่าซะ
TikTok เพื่อนรักอีกเช่นเคย
เออ
ปกติดู TikTok บ่อยไหม
อืมทุกวันนอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยกับติ๊กตอกนี่แหละ
ทุกคืน เชื่ออันนี้เชื่อนะว่าหลายๆคน
มันเพลินมันเพลิน
มันเคยยังไงล่ะอาจจะอยากฆ่าเวลาแป๊บเดียวแหละ
อ่าแป๊บเดียวเท่ากับ
ไม่มีจริงเข้าไปดูแป๊บเดียว
อืม ไม่ แล้วก็มันตอบโจทย์ให้ทั้งพวกคนที่สูงอายุด้วยอย่างแบบพวกคนแก่เงี้ยบางทีเขาเล่นอะไรไม่ค่อยเก่งแต่ TikTok มันแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไงเออ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง TikTok เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่คอนเทนต์สมัยก่อนที่เรารู้จักกันว่า
เออที่แค่เต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันแบบ
แค่เต้นแค่อะไรแต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบ how to ต่างๆมีสอนมี
โหคอนเทนต์เยอะมาก
vlog มีอะไรสั้นๆเยอะแยะ
เออใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้โฆษณานะแค่
แต่
บอกเฉยๆว่ามันคืออะไร
เออว่า มันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ว่า
เข้าถึงง่าย
เข้าถึงดีเออ
อันนี้เราก็มีเรื่องจากใน TikTok มาฝากกันอีกเช่นเคยนั่นคือสาวสุดเซ็งรถตัวเองแท้ๆแต่ต้องซื้อคืนโดนขโมยไปขายนั่งเรือเนี่ยไปตามถึงฝั่งพม่าแถมถูกเรียกค่าไถ่อีกกว่า
อืม เหรอ
400,000 บาท ฟังไม่ผิดนะรถตัวเองแต่ต้องไปไถ่คืน
เออ ไปถ่ายคืนรถตัวเองอีกที
ใช่ก็คือเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีผู้ใช้
อืมอืม
TikTok ท่านหนึ่งได้โพสต์คลิปเนี่ยขณะนั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งเพื่อไปนำรถกระบะของตัวเองที่ถูกขโมยไปเนี่ยนำมาคืนซึ่งคนร้ายเนี่ยก็ได้เช่าไปแล้วกลับเอาไปไว้ที่ชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก
อืม
ส่งต่อไปยังประเทศเมียนมาก็คือเหมือนว่าเขาเรียกไงเช่ารถมาแล้วก็ส่งต่อไปใช่ไหม
แล้วก็เอา ใช่เอาไปขายเอาไปขายให้ฝั่งพม่าเออ
โดยเธอนั้นเนี่ยต้องนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งเมียนมากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน
อืม อืมตชด
ใช่เพื่อประสานกับทหารอีกฝั่งเพื่อขอรถคืนแต่ทว่าเมื่อไปถึงเนี่ยคนที่นำรถมาส่งกลับเรียกเงินค่าไถ่ถึง 400,000 130,000 บาท
อืม
แต่ก็ได้มีการเจรจาต่อรองจนเหลือ 180,000 บาท สุดท้ายเธอจำใจต้องยอมเสียเงินเพื่อไถ่รถคืน
อ่า
และเธอเนี่ยก็ยังได้บ่นว่ารถตัวเองแท้ๆแต่ต้องซื้อคืน และก็ยังต้องมาตามจับหัวขโมยอีกด้วย
อ่า
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ในคลิป
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็เป็นต้องก็บอกแล้วว่ามันเป็นคลิปที่เตือน
อืม เออ
ผู้กิจการร้านปล่อยรถเช่าอะไรอย่างนี้ด้วย
ปล่อยรถเช่านี่เราจะเจอบ่อยๆก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวไหมว่าแบบ
เออใช่ใช่
ถ้าใครเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูก็น่าจะเคยไปเที่ยวเกาะล้าน
อืม
ก็เป็นธุรกิจแบบคล้ายๆเช่ามอไซค์นั่นแหละแต่อันนี้เป็นในรถใหญ่เป็นรถยนต์แทนซึ่งเอาจริงๆรถรุ่นนี้ก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะ
อืมใช่เป็นรถยนต์เออ แพง
แล้วก็ซื้อมาแล้ว <laughs> ยังต้องไปไถ่คืนอีก
เออเสียค่าเวลาเสียนู่นเสียนี่เยอะอยู่
เสียเวลาเสียการและอย่างคือที่เสียแน่ๆคือสุขภาพจิตเงินก็เงินตัวเองยังก็ต้องไปเสียอะไรอีกซึ่งทีมข่าวเราก็ได้ไปสัมภาษณ์มา
ปวดหัวด้วย อืม ใช่ก็ได้
ได้ความมาว่ายังไงบ้าง
ข้อมูลมาก็คือทางผู้เสียหายเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าคือเขาว่าติด
อ่า อืม
GPS ไว้ที่รถด้วยอ่ะทุกที่แหละอ่ะทุกร้านแหละเขาก็ต้องติดไว้เพื่อกันใช่เสร็จแล้วเนี่ยทางคนร้ายเนี่ยก็ได้โทรมาบอกว่าเออเนี่ยพี่เช็คดูหน่อยผมหา
อ่า เออ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยอืม อืม
GPS ไม่เจอเหมือนคนร้ายเนี่ยก็จะตรวจดูว่ามี
อ๋อ
GPS กี่ตัวเหมือนโทรมาแบบลองเชิงอ่ะทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็แบบเอะใจแล้วว่าเออเนี่ย
เออ อืมอืม เออว่าเอ้ยทำไมถึงโทรมาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออทำไมถึงโทรมาเขาก็เลยตอบไปว่าเออก็เดี๋ยวทางนี้ดูให้อะไรตรวจสอบให้อะไรเงี้ยคือเขาก็รู้แล้วว่าเออน่าจะไปแล้วแล้วก็คือติดต่อไม่ได้เลยคนนี้พอเช้าอีกวันหนึ่งมาก็คือมันตั้งแต่วันที่9
อืม อืม อ่าเออ อืมอืม อ๋อเรื่องที่เก้าเลยเหรออืม
ใช่จนถึงประมาณวันที่14 15เลยนะเรื่องนี้จบวันที่ 15นั่นแหละก็เห็นทางผู้เสียหายเนี่ยก็พอเช้าอีกวันหนึ่งอะ
เออ อืม
เออทางเขาเรียกอะไรลูกน้องเออ
ลูกน้อง
ก็ตรวจพบว่าเออ GPS ไปอยู่ที่พม่าแล้วแต่อันนี้เขาโชคดีที่เขาแบบว่าตำรวจตระเวนชายแดนช่วยเหลือเออก็แบบเจรจาให้นู่นนี่นั่น
โอ้ก็คือไปที่พม่า อืม ก็ดี แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะจากเท่าไหร่นะ 430,000 เหลือ 180,000ก็เท่ากับว่าครึ่งครึ่ง
430,000 เหลือ 180,000 อืม เออแต่
แต่ก็ ลดตัวเองอ่ะ
หนูว่ามันน่าจะเป็นขบวนการนะเพราะว่าเอารถไปถึงประเทศนั้นก็ไม่น่าง่ายๆนะ
เออ ใช่ รถตัวเองที่ต้องไปเสียเงินไถ่คืนงงเหมือนกัน
เออคือคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นขบวนการทางผู้เสียหายเนี่ยก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เห็นว่าจะพยายาม
อืม อ่า ตามจับคนร้ายใช่ไหมอืม
ตามจับคนร้ายให้แบบขบวนการที่มันหมดไป180,000ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะยุคเนี้ย
โอ้ 180,000เอาจริงแค่เงินหมื่นสองหมื่นสมัยนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ใช่
เออมันเริ่มจะกลับไปเหมือนสมัยก่อนแล้วที่เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อเออ
สำหรับวันนี้ครับรายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงที่ PPNewsOnline
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ